ดีครับผมวันนี้ในเกม99วันในป่านะผู้ชมก็ในวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตโดยที่เราจะอยู่นอกโลกนั่นเองนะผู้ชมมาดูว่าจะเป็นยังไงนะผมไม่รู้ว่าผมจะรอดได้กี่คืนเหมือนกันคือมันก็โหดหินเอาเรื่องนะกับการเอาชีวิตรอดที่แบบไม่ต้องพึ่งแคมป์ไฟมากนะผู้ชม ผมจะเน้นครับของแคมป์ไฟก็พอนะพอครับแล้วเสร็จก็ค่อยไปย้ายไปอยู่ที่ยานอวกาศกันยานเจ้าเอเลี่ยนเนี่ยผู้ชมเราย้ายไปอยู่ยานของเจ้านี่ <laughs> เจ้ามนุษย์ต่างดาวนะ ส่วนอาชีพผมจะเอาไปจะเป็นอาชีพนี้ผู้ชม camper เหมือนเดิมลดความหิวลงนะผมว่าเรานั้นมีปัญหาเรื่องอาหารเยอะแน่นอน เอาคันนี้มาดีกว่าลดความหิวลงได้ ส่วนคันนี้จาค่อยมาซื้อแล้วกันผู้ชมค่อยเก็บเพชรใหม่มี100 gem ตอนนี้ไปลุยกันดีกว่า โอเคผู้ชมเริ่มมาผมก็ต้อง ขยายแผนที่ก่อนอ่ะผมก็ต้องขยาย map ก่อนนะผู้ชม เพราะไม่งั้นเราจะไม่เห็นสิ่งที่เรียกว่ายาน UFO นะ เดี๋ยวไว้มาเจอตอนผมเจอยานเลยแล้วกันผู้ชมเนาะตอนนี้ก็ตัดไม้ขยายแคมป์ไปก่อนโอเคตอนนี้แคมป์ไฟเราเลเวล3แล้วผู้ชมทำ map หน่อยแล้วกัน แล้วละครับของเราต้อง craft ที่นี่เหมือนเดิมผู้ชมเรา craft นอกแคมป์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ไงผู้ชมผมเจอเจ้ามนุษย์ต่างดาวแล้ว แต่เราต้องรอวันที่3ไม่ก็4นะ ยานถึงจะเริ่มลงมา เราค่อยไปอยู่ที่นั่นกันแต่ผมก็ต้องหาปืนกับอะไรไว้ก่อน ตอนนี้ผมคราฟแผนที่มาแล้วซึ่งมันน่าจะยังไม่พอคุณผู้ชมมันต้องกว้างกว่านี้นะถึงจะได้เห็น ยาน คือผมหาแค่ยานลำที่มันวาร์ปได้ก็พออะแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีในระหว่างแผนที่ตรงนี้ไหมถ้าไม่มีต้องขยายเพิ่มนะ จะขยายไว้รอ เนี่ยผู้ชมมาแล้วเดย์ที่3ผมต้องรอดูในแผนที่นะว่ารัศมีมันถึงประมาณเท่าไหร่ ผมว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมไปเยอะคือเจ้าอาหารนะผู้ชมมันต้องเตรียมไว้เยอะมากนะในตอนกลางคืนเรา ไม่ปีนแปลงหรอกแต่เราปลูกไว้นอกยานได้เดี๋ยวออกมาเก็บ สุดท้ายเราต้องใช้แคมป์ไฟอยู่ดีผู้ชมแต่เราจะไปอยู่ที่นู่นนะไม่ได้อยู่ที่แคมป์ไฟ เราดูยานตกนะผมจะต้องขยาย map เพิ่มหรือเปล่า ปึ๊บตามจุดโอเคอยู่ใน safe zone เราหมดใช่ไหม โอ้มีลำนี้อยู่ข้างนอกไง โอ้ลำนี้สีเขียวพอดีคุณผู้ชม ต้องบุกลำนี้แล้วแหละ มีแค่ปืนรีโวกันไหวไหมเนี่ยบอกเดียว ยิงไป ยิงไป มีปืนเลกันให้คุณผู้ชม ผมต้องรีบเคลียร์เนี่ยเพราะว่าผมต้องอยู่ในนี้ละเราไม่ต้องไปที่อื่นก็ได้มั้งเนี่ยลำอื่น มาลุยเลยไปแค่นี้แหละมาอยู่ในยานพร้อมกับปืนพกหนึ่งกระบอกครับ อุ้ยทำไมมันบางจังผู้ชม ในบนยานบางๆ โอ้ยอย่าตีผมอย่าตีผม เรียบร้อย ผมไม่ใช่เลกันประหยัดกระสุนหน่อยเรา หมายเลข4เลกันเรา สแกนหน่อยครับ มา จะพวกมนุษย์ต่างดุยขอเป็นที่อยู่ผมยึดยานลำนี้แล้ว ยานนี้เป็นของผมครับ ส่งมอบมาซะ มาแล้วเกิดด้านหลัง เรียบร้อย หลังเข้าตัวใหญ่มา ปึ๊บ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 เรียบร้อย เดี๋ยวตัวจิ๋ว ฟึบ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 เดี๋ยวตัวกิกกี้ครับผมยิง ยางวานี้ ตอนนี้ไปสแกนรอแล้วกัน เอาโอเคสแกนอยู่ ติ้วติ้วติ้วเรียบร้อย ไปเต็มนะครับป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 ับ รอชาร์จก่อนแป๊บนึงพี่ ปิ้วปิ้วปิ้ว ชาร์จก่อนอุ๊ยใครยิงมาหลังกำแพงผมเห็นนะครับ อย่าพึ่งเลยเห็นผมไหมเนี่ยผมจะไม่เห็นแน่ตอนนี้ เดี๋ยวด้านบนนะผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ สามนัด ตุยโอเค ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้หนึ่งไม่โดนหนึ่ง สองสามไม่โดนเนี่ย ไปอยู่ด้วยกันเลยขอบแมป บูเลยแล้วกัน เรียบร้อย เอ้ยอย่าสแกนผมผิดตัวแล้วพี่ก็สแกนไปมั่ว <laughs> มืดแล้วท่านผู้ชมผมไม่กลับแคมป์ด้วยอยู่นี่แหละแล้วที่จะบุกเลยนะคืนนี้ Hello ในนี้เรามีเสบียงให้เราอยู่หนึ่งอันนะตรงนี้ ผมรู้จริงว่าในนี้เราผมวางอะไรได้บ้างในที่แห่งนี้ ปึ๊บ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  เกิดมาอีกนั่นไงมาเพียบเลย ตุยไปตุยไป เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาจัดพวกเอเลี่ยน เหลือหัวหน้าแก๊ง เหลืออีกหนึ่งตัวครับ ก็จะเคลียร์นะผู้ชม พวก UFO พลังงานจะหมดครับ เรียบร้อยผมยึดแล้วเรียบผู้ชมเราจะอยู่ฐานนี้แล้วครับ ทีแรกต้องหาทรัพยากรมาไว้ในฐานนี้ให้เยอะที่สุดแล้วก็ AFK อยู่นะ แล้ว Star Wars มาแฮะ ตอนนี้วางไอเทมไม่ได้ ก็ทิ้งไว้นี่แหละเพราะว่าผมไม่น่าได้ใช้ เพราะเราไม่ได้กลับแคมป์นะรอบนี้ โอเคเดี๋ยวเราเช้าแล้วกลับกันดีกว่า เราต้องไปเตรียมไอเทมมาเยอะมากผู้ชม เพื่อมาย้ายอยู่นี่นะย้ายถิ่นฐาน ผมต้องไปคัดเตียงก็ไล่ช่วยเด็กไว้ที่แคมป์ให้มันคูณไปนะแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ยาวๆไปก็19วัน ที่นอกโลกก็ผมตอนนี้เราอยู่นอกโลกแล้วผู้ชม99วันนอกโลก บนยานอวกาศลำนี้ น่าจะเป็นยานเนาะเราไม่น่าอยู่บนดาวอะไรอะ แต่ยานต้องจอดสักที่สิหรือไม่ใช่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ กลับมาแล้ว อยู่ฮังกี้ผมต้องกินซุปแล้วล่ะท่านผู้ชม ซุปที่มีแค่ชามเดียวอะ ผมจะไปลำอื่นนะ ความจริงเราต้องขยายแคมป์ให้สุดอยู่ดีอะเพราะว่าเราต้องไปช่วยเด็กคนที่6นะคุณผู้ชม เลขหนึ่งปิ้ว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  หลบอยู่หลบอยู่ เรียบร้อย เฮ้ยได้แซนด์วิชมาเพิ่มไหมของต่างดาวแล้วก็โอ้ได้บูปินนะผู้ชมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นี่ ตีกระต่ายผมล่ามาได้นะผู้ชม แรกเลย ขอกระเป๋าครับผมสวย ผมต้องออกไปไล่หาเหล็กแล้วก็ไม้แต่ตอนนี้ต้องเน้นอัพแคมป์ก่อน จริงผมช่วยเด็กเลยก็ได้เนี่ยผู้ชมไปช่วยเลยดีกว่ามา ช่วยเด็กน้อยกันดีกว่า นี้ไอโบเฝ้า ไม่ drop หนังด้วย มาทีละตัว ไม่ drop อีกตัวหนึ่ง ไม่ drop รอชาร์จก่อนไอ้หนุ่ม เอาเด็กไว้ที่ไหนก่อนดีผู้ชมระหว่างอยู่แคมป์หรือว่าอยู่กับเราก่อน <laughs> เอาเด็กไปไว้นอกโลกกับผมไปอยู่พี่ที่นอกโลกดีกว่ามาน้อง มาผู้ชมเดี๋ยวกลับไปที่แคมป์หน่อย เช้าแล้ว ข้อดีของการอยู่ที่อื่นก็คือเราสามารถมาเล่นตอนกลางคืนได้ผู้ชมเพราะว่าเจ้ากวางมันจะอยู่ที่แคมป์เรานะเวลาลัทธิบุก ปราบ เฮ้ยถึกนะเนี่ยทำไมมันถึกขึ้นนะผู้ชม ผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อไหร่จะได้ใช้ชีวิตที่ยานนะเนี่ยต้องเตรียมของอะไรเยอะมาก ผมเอาเด็กไว้ไหนเนี่ยต้องทิ้งเด็กออกมาก่อน ยานเราอยู่หลังปราสาทตรงนี้ กลับยานเร็วอยู่ในยานแล้วก็ปลอดภัยแล้วผู้ชมเพราะว่าเจ้ากวางมันไม่ตามมาในยานหรอกเนาะ นี่ไงมาละ พูดถึงปั๊บก็มาเลยพี่ ผิดลำเลยวะเนี่ย แย่ละผมมาผิดลำผู้ชม ลำนี้ก็ผิดสรุปลำสุดท้ายเลยโอ้โหอยู่ไกลมาก อ้าวผู้ชมบั๊ก เด็กผมวางไว้นี่ แต่ขึ้น quest เฉยงง ช่างมาแล้วกัน นี่ยาลำสุดท้ายมาบุกหน่อย เอาติดบั๊กเสร็จเลย เรียบร้อยไปอยู่ด้วยกันในยานครับผม นี่เก็บไปด้วย UFO รายการของซ้ำแฮะ เตรียมผู้ชมเข้าสู่ day ที่15เฮ้ยผมเกือบต้องดาวมาใส่ละผมยังไม่ได้อยู่ที่ UFO มากนะผู้ชมอยู่แค่ตอนกลางคืนจริงๆนะ เดี๋ยวรอผมเตรียมพร้อมก่อนผมจะเข้าไปอยู่แบบจริงจังตอนนี้ผมต้องคราฟเตียงให้ครบก่อนนะ คราฟเตียงนี้ก่อน แล้วก็เตียงนี้ อันนี้ใช้มา20โอเคได้ครบ3เตียงแล้วเหลือแค่เตียงสุดท้ายคือเตียงนี้ เตียงผมเอาวางที่ยานได้ไหมผู้ชมไม่รู้ต้องไปลองกัน เดี๋ยวลองไปวางที่ยานดูนะจะวางได้หรือเปล่า ผมต้องสร้างเครื่องที่ teleport ด้วยจะได้ warp กลับมาที่แคมป์ได้ง่ายๆผู้ชม อู้หีบแดงผู้ชมเจอหีบแดงนะ หีบแดงแซงทางโค้ง อู้ shotgun ซะด้วยได้มาเจอที่บ้านตรงนี้แล้วใกล้มืดแล้วผมกลับไปบ้านตัวเองก่อน ไป กลับที่ยานดีกว่าเรา เอาพวกนี้กลับไปด้วยกลับมาให้หมด หนี อู้โดนกัดฟรีอะไรฮิตอยู่ <laughs> ตอนนี้มืดแล้วแล้วผมกำลังหิวอยู่คุณผู้ชม ถึงเวลาที่ผมต้องกินแซนด์วิชต่างดาวแล้วแหละ กลับมาที่นี่แล้ว ผมได้เพื่อนคุณกลับมาเพียบเลยครับผม พาคนมาอยู่เพียบ พรุ่งนี้ต้องใช้เป็นอัปเกรดเชื้อเพลิงนะ มีแซนด์วิชต่างดาวอยู่นี่1ชิ้นนะเสบียงสำรอง เฮ้ยคิดถึงโลกจังเลย อยากกลับโลกอีกแล้ว <laughs> ต้องใช้อะไรที่โลกอีกเยอะผู้ชมนี่ไงได้เตียงมาแล้ววางได้ไหมในนี้ โอเคผู้ชมเราวางเตียงในตรงนี้ไม่ได้นะ เนี่ย วางไม่ได้ ถ้างั้นผมต้องเอาไปวางที่แคมป์เหมือนเดิมแล้วล่ะ เราวางตรงนี้ไม่ได้ผู้ชม เฮ้ยผู้ชมมันมีเอโบเกิดได้ไงอะ What เฮ้ยกวางมา กวางมาได้ท่านผู้ชม เห็นว่าเมื่อกี้ ผมจะอยู่ได้ไหมเนี่ย กวางวับเข้ามาได้คืออะไรอะ What the hell กินแซนด์วิชไปเหมือนจะอัปเกรดเกาะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ตอนนี้ผมสะดุ้งตรงที่กวางเข้ามาได้นะผู้ชม ผมจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ถ้ากวางเข้ามาได้แบบนี้นี่ อู่ใจแอนแซก เราได้ถุงใหญ่มานะผู้ชม ในที่สุด แต่ผมยังสะดุ้งกับเจ้ากวางที่มัน teleport ตามมาได้ ไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรืออะไรนะ ต้องรออีกคืนหนึ่งอะถ้าเข้ามาได้ผมก็คงจะเล่นยากหน่อย ต้องจู้กับมันในนั้นนะผู้ชม โอเคผู้ชมตอนนี้วันที่19แล้ว ผมก็เริ่มจะได้ทุกอย่างที่ต้องการหมดแล้วนะเราจะย้ายไปอยู่ยาวแล้ว คืนแรกที่มาบุก ถ้ากับว่าเราเล่นข้างนอกได้นะคืนนี้ ผมขาดจี้ ผมต้องไปปล้นคฤหาสน์แล้วแหละผู้ชม ของจะได้ครบ เดี๋ยวต้องคราฟนี้ไปด้วย ก่อนอื่นผมจะวางเตียงไว้ที่นี่ก่อนนะผู้ชม ไว้คูณวันนะเตียง ตัวคูณวันเลยพรุ่งนี้ลวดหนามไม่ได้ใช้ มันก็ถือว่าได้ใช้มั้ยผู้ชม ก็วางๆไปเถอะเนาะ หรือจะเอาไว้ที่นั้นดี วิทยานดีกว่า เป็นของประดับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเน้นตัดไม้เดียวผู้ชม เติมทรัพยากรไม้เยอะๆนะ ก่อนที่ลัทธิจะมา ในคืนต่อไป เอ้ย ในคืนนี้ที่ลัทธิมาผมจะไปบุกคฤหาสน์แล้วกันนะผู้ชม ไปบุกคฤหาสน์นะ หาจี้ โอเค จมพวกลัทธิจะมาแล้ว ผมไปที่ คฤหาสน์เลยแล้วกัน เดี๋ยวเขากินเบอร์รี่ก่อน เก็บไปครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย เราน่าจะบุกได้แค่รอบเดียวเนาะ สำหรับการมาบุกป้อมปราการตรงนี้ เพราะว่าผมต้องการจี้แค่2อัน ก็เพียงพอแล้ว วันนี้เช้าพอดี เราจะได้กลับไปที่แคมป์ผู้ชม เราไปอยู่แคมป์ได้แค่ตอนเช้าเท่านั้น ตอนกลางคืนต้องไปอยู่ที่ยาน แต่คืนที่ลัทธิบุกเราไปที่ไหนก็ได้ผู้ชม เพราะว่าเจ้ากวางมันไม่ล่าเรานะตอนกลางคืน มันไปยืนอยู่ที่แคมป์ ยืนดูเราโดนพวกลัทธิลุมตี ได้ชิลมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคผู้ชมเหมือนผมจะคำนวณผิดนะเมื่อกี้เหมือนลัทธิจะไม่ได้มาบุกคืนนี้ จะมาคืนต่อไปแต่ไม่เป็นไรผู้ชม เราก็ไปอยู่ที่อื่นอยู่ดีนะตอนกลางคืน โอเคผมได้ที่เตียงมาละที่เหลือผมจะคราฟแปลงผู้ชมเห็นบอกว่าแปลงเอาไปปลูก เอาไปใช้ที่นู่นได้นะ คราฟนี้ด้วยผมเอาเครื่องวาร์ปเครื่องนึงไปไว้ที่ยานนะผู้ชม โอเคแล้วกลับไปที่ยานกันกว่าคืนนี้ ผมมีแปลงแครอทอะเดี๋ยวผมวางเตียงก่อน เตียงสุดท้ายไว้นี่ครับผม เร็วเข้าจะมืดแล้วแต่จริงๆก็เล่นได้ตอนคืนกวางไม่ไล่เรานะ แต่ผมกลับยานก่อนดีกว่าเราขาดจี้หนึ่งอันนึงจะได้เครื่องคราฟครบแล้ว ทีนี้ก็อยู่ยานได้ละ แต่ก่อนหน้านั้นผมจะวางแปลงก่อนนี่ผู้ชมแปลงวางข้างนอกได้นะ แต่เราวางในยานไม่ได้ใช่ไหมผมจะลองกลับไปดู วางไม่ได้นะผู้ชมนี่วางในนี้ไม่ได้นะแปลง วางได้คงจะดีไปอ่ะหม้อก็วางในนี้ไม่ได้ โอเคกลับไปวางข้างนอกครับผม ไว้ด้านหน้าแถวนี้แล้วกัน เครื่องวาร์ปเราวางไว้นี่เลย โอ้ยติดโบ อาซิโบ แล้วก็หม้อวางข้างนอกไม่ได้ต้องวางที่แคมป์โอ้โหให้ตายไม่น่าคราฟมาเลยผู้ชม เก็บตังค์ไปด้วยเดี๋ยวรอช้าก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปกันผู้ชม อยู่ในยานหนีเร็วไอโบอาจจะตามมา เรามาทิ้งของไว้ที่นี่อุ้ยนั่นใจผู้ชมมันก็ไม่อันตรายนี่หว่าเฮ้ยอันตรายอยู่ดีผู้ชมอยู่ในนี้ ไอโบมันเกิดมาได้นะ ผมต้องทิ้งโล่ บล็อกโล่ลด damage นี่ทิ้งไว้หน้าห้อง <laughs> กันไว้ ดูที่ผมมีอะไรให้ทิ้งบ้างมี lightsaber มีก็แผ่นบูทปรินท์ที่ไม่น่าได้ใช้ทิ้งไว้ก่อน มาแคมป์แล้วเพราะจริงมันก็ไม่ได้อยู่ไกลแคมป์เรามากนี่ผู้ชมยานเนี่ยอยู่ไม่ไกลมากนะเดี๋ยวเก็บลัทธิก่อน ปรับ โอเคทำเครื่องวาร์ปอีกเครื่องผู้ชม ไว้ให้เราวาร์ป กลับมาที่นี่ได้ ผมครับแปลงเพิ่มหน่อย ขออีกสักแปลงหนึ่งผู้ชมไว้ที่บ้านเรานะ เข็มทิศไว้ด้วยไปช่วยเด็ก กับดักนี่เอามาวางข้างนอกได้นะผู้ชม ดีอยู่เครื่อง speed ไม่รู้วางข้างนอกได้เปล่านะ ค่อยมาลอง craft ทอดเดี๋ยวลอง craft ไปเผื่อวางข้างนอกได้ โอเคผู้ชมผมกลับมาที่แคมป์ละ กลับมาที่หน้ายานเราเหมือนเดิมนะ วางแปลงไว้ มาแล้วหนีเร็วทันไหมเนี่ย หนีหนีหนี อู้รอดไหมผู้ชม โอ้โอ้โอ้เกือบไป เข็มทิศวางข้างนอกไม่ได้กับดักด้วย คือในนี้ผมวางอะไรไม่ได้เลยผู้ชม โอเคในนี้ห้ามวางอะไรทั้งสิ้นนะ ทิ้งแซนด์วิชไว้ตรงนี้แล้วกันบดับของกิน UFO แซนด์วิช เอาแท็บวางไว้หน่อยแถวนี้ ไว้กันตัวอะไรมาเหยียบ มันไม่น่ามีใครมาเหยียบนะ น่าจะมีแค่เราแหละผมมาเหยียบตรงเนี้ย ผมว่า <laughs> ครับไปเลยสารฟ้าครับมาทำไมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ใช้เลย เราอยู่ที่ยานตลอด คบเพลิงตั้งไว้นี่ปะ เครื่อง speed เอาไว้ช่วยเด็ก ไปตรงนี้ วางข้างนอกก็ไม่ได้แฮะ อยู่ไหนคนที่สอง อยู่ฝั่งนี้ โอเค โอ้ โดน damage นะเนี่ย เอาลงไปเฉย อยู่ดีก็อยากลงยิงฟรีเลยแล้วกัน ทำอะไรในนั้นอ่ะ สุม สุม เรียบร้อย ตัวหนึ่ง สุม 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 โอเค เด็กคนที่สองช่วยได้แล้ว ประตูเปิดให้ทันทีด้วย โอเค ดีมาก ช่วยแล้วครับ ให้ med kit มาดีอยู่คนนี้ ช่วยเด็กๆคนหนึ่งแล้วกินแครอทก่อนครับผม ปาหนีเข้าไปอยู่ในยานกันท่านผู้ชม หนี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  ผมว่าผมเคลียร์พวกเอเลี่ยนหน่อย เอาไปแบบไปวางมันดีๆหน่อยท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชมมันเข้ามาได้ แต่มันโดนแสง แสงอะไรไม่รู้อะ แสงไฟนี้เหรอ เจ้ากวางเข้ามาได้แต่มันโดนแสงไฟท่านผู้ชม แปลกมาก มันมีแสงอะในยานเราอะ มันเลยไม่เข้ามานะ แต่มันตามผมเข้ามาในยานได้อะ โคตรสุด โอ้เนี่ยมันมาอีกแล้วท่านผู้ชม มันวาร์ปเข้ามา แต่มันอันนั้นนะ อะไรเนี่ย what บาดีโบ <laughs> มันเข้ามาแต่มันติดบั๊กท่านผู้ชม มันใครทำอะไรเราไม่ได้นะ แค่เข้ามาโดนสตัน แต่มันเสกโบเข้ามาตีผมได้ ในยานก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ผมไปซิงศพไปหน้าห้องก่อน ศพมนุษย์ต่างดาว ดาวต่างนุษย์ เรียบร้อยเช้าแล้วท่านผู้ชม อยู่ในนี้ก็ไม่ปลอดภัย ยูโอมันมาได้ ไม่ใช่ยูโอ เจ้ากวางเข้ามาได้นะ แล้วมันเสกโบมาตีผมด้วย เด็กคนต่อไปอยู่ที่ไหนครับผม เปิดเครื่องบูตก่อนเลย อยู่ฝั่งนี้โอเค ช่วยเด็กคนสุดท้าย ยังไม่คนสุดท้ายคนที่สามแฮะ คนสุดท้ายผมต้องขยายแมปอะ มันต้องเวล6อะคุณผู้ชม ช่วยแล้ว หนีเต็มเลยครับผม เออ คนละนิดจิตแจ่มใส เลกันเรียบร้อย อุ้ย ให้หนัง2ตัวเลยแฮะ ดวงดีจัง แต่ไม่ได้ใช้เลยอะดิพี่ อุ้ย กล่องทอง คนนี้ดีอยู่ คนสุดท้ายต้องขยายแมปเวล6ก่อนนะผู้ชม ได้เพชร ใช้ได้อยู่แหละ เพราะเราไม่ค่อยต้องการทรัพยากรเท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะเราอยู่แต่ในยาน โอเค กลับแคมป์ น่าจะมืดพอดีไปถึงแคมป์ หรือเปล่า หรือมืดก่อน ไม่รู้นะผู้ชมรีบกลับดีกว่า ทิ้งเลยครับผมเด็กคนสุดท้าย แล้วผมวาร์ปกลับเลยครับ คืนนี้จะโจมตีด้วย ค่อยมาเคลียร์ตอนเช้านะ ผมไปอยู่ที่นู่นก่อน กลับมาแล้ว ไม่ต้องต้มซุปด้วย กินแครอทแค่นี้ก็อิ่มแล้วครับผม เฮ้ กลับมาแล้ว วันนี้เจ้ากวางไม่มานะ เพราะว่ามันไปดูเราอยู่ที่แคมป์นะผู้ชม มันเลยมาไม่ได้นะ คืนนี้ แล้วก็ยืน FK ไปชิวๆตรงเนี้ย ตอนนี้ผมจัดของรอก่อนแล้วกัน เฮ้ย จะมีไอ้โบบุกอยู่ในยามได้ปลอดภัยแล้วครับติดเจ้าหมอนี่บุกเนี่ย เฮ้ยผมจะตุยผมจะตุยผมจะตุย ฮิวเลยฮิวเลยไม่ไหวไม่ไหว แย่แย่แย่ท่านผู้ชมไม่ปลอดภัยละผมว่ายากละ <laughs> ตอนแรกบอกว่าอยู่ชิวๆหลังๆมันเริ่มไม่ใช่แล้วผมเริ่มยากละ ผมจัดของชิวๆไม่ได้อะ ผมนึกว่าจะปลอดภัยน่ะติด จอยโบท่านผู้ชมอยู่ที่ไหนก็อันตรายตอนเนี้ยคือติดเจ้าโบอะ ระวังโบเกิด โบเกิดมาอันตรายมากปิดห้องไว้ก่อนปิดไว้ปิดไว้นี่ เอ้ยโบเกิดอีกแล้วหลบโบก่อน ปิ้ว ปิ้ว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 ผมก็จะตุยแล้วเนี่ย ใช้มันเด็กเยอะเปลืองมากคุณผู้ชมทีนี้ผมมียาเยอะเนี่ยโอ้ยโอ้โหตัวใหญ่มาทีนี้ โอ้เรียบร้อยผมรอดคืนนี้ โอ้โหหนังไอโบเต็มบ้านเลยครับเอามาทำไมเนี่ย โอเคผู้ชมเราต้องไปช่วยเด็กคนสุดท้ายซึ่งเขาเวล6นะ งั้นผมไม่ต้องวาร์ปกลับก็ได้เนี่ยวิ่งหาทานก่อนแล้วกัน โอ้เดี๋ยวใครตามมาเพียบเลยผู้ชมเห็นปะ เห็นไหมที่ผมเห็นไหม ตามอะไรเยอะแยะเนี่ยพี่ FC เหรอผมไม่รู้จักพี่เลยนะ อู้อู้อู้ กลับแคมป์ด่วนฮิว เรากลับไปที่นี่มันกลับไปที่นี้เดี๋ยวเข้าหนี กวางตามมาแล้ว ไฟจะดับแล้วด้วยไฟดับแล้วผู้ชมอดแล้วเรา แผนที่ไม่มีด้วยทีนี้ลำบากแล้ว กินพริกวิ่งก่อน โอ้ผู้ชมคืนนี้ลำบากแผนที่ไฟดับแล้วอะแคมป์ ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยผมลืมทิศแล้วอะ โอ้คืนนี้อยู่ข้างนอกครับผม อยู่กับคุณกวาง ตามมาแล้วด้วยหยุดเลย ผมเล่นในเขตสีเขียวไว้ หนีแล้วก็ขึ้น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 โอ้เจ็บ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  โอ้ลำบากมากคุณผู้ชมไฟดับแล้วเนาะไฟแคมป์ ผมลงทิศลงทางแน่ตอนนี้ ดูแผนที่ไม่ได้ครับผม แต่ตอนนี้หิว เดี๋ยวหน้ามันอยู่หลังนี่วิ่งกลับไป ผมแย่แล้วคุณผู้ชมผมหาแคมป์ไฟไม่เจอไฟดับ ไงเจอตรงนี้คือใกล้แคมป์แล้ว โอ้โอ้ผมเจอแคมป์แล้วคุณผู้ชมโอ้ my god มาเจอตอนกลางคืนซะด้วย แล้วพวกลัทธิยังอยู่นี่ ใส่ไฟไปก่อนนะผม วางตาแดงด้วย เอาให้หมดอะ คืนนี้เราพลาดเยอะเลยนะผู้ชม อ้าวผมยังไม่เอาเด็กอีกคนมาเหรอผมไปทิ้งไหนเนี่ยคุณผู้ชม นี่ไงเด็กคนนี้ก็อยู่นี่ไง อ๋อเด็กติดบั๊ก โอ้จะจบวันแล้วคุณผู้ชมผมไม่ต้องช่วยแล้วมั้งคนสุดท้ายเนี่ยแต่ก็สงสารนะเนาะต้องช่วยหน่อยแล้วกัน โอ้ผมไม่เจอเชื้อเพลิงเลยคุณผู้ชมเจออยู่แค่เนี้ยน้ำมันไม่กี่ถังเองนะ ไปไหนหมดก็ไม่รู้เด็กคนสุดท้ายผมจะเสี่ยงชีวิตไปช่วยดีไหมคุณผู้ชมคือผมตอนนี้สามารถ AFK ได้แล้วนะถึง99วันอะแค่ไปอยู่ที่ยานก็พอตอนเนี้ย แต่เราไปไม่ได้ต้องช่วยเด็กคนสุดท้ายให้มันคุณเร็วขึ้นแล้วคืนนี้เราทีมมาบุกด้วย ต้องสู้กับศึกสุดท้าย เพื่อช่วยเด็กสุดท้ายแต่กองไฟเรายังเวล5อยู่เลยคุณผู้ชมผมหาเชื้อเพลิงไม่เจอเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องช่วยแล้วมั้งปล่อยไปเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเคลียร์ได้ทีเสร็จแล้วกลับไปอยู่ยานดีกว่าเนาะ เออ ยิงไปเอ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยเนี่ยวัดโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนพี่ใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงขอฮิวก่อนขอ พอจบ